นี่จันฉายโรงเรียนเก่าเธอมีขยะเยอะมากไหม
เยอะมากๆเลย
แล้วโรงเรียนเก่าเธอนำขยะไปทำอะไรกันบ้างหรอ
เขาทิ้งหมดเลย
อ้าวแล้วทำไมโรงเรียนเก่าของเธอไม่นำขยะที่รีไซเคิลได้นำกลับมารีไซเคิล ใช้ใหม่ล่ะ
ไม่มีหรอก
นี่ที่โรงเรียนนี้อ่ะมีวิธีการแยกประเภทขยะด้วยนะ
อย่างเช่น พวกเศษหญ้าเศษใบไม้เราจะนำเข้าโครงงานอาชีพนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก
ส่วนปุ๋ยหมักที่ได้เรานำไปใส่ในแปลงเกษตรของโรงเรียน
ว้าว จริงเหรอ
จริงสิขนาดถุงนมเรายังเอาไปรีไซเคิลเป็นไปได้เลย
จริงเหรอ พาเราไปดูหน่อยสิ เราไม่เคยทำเลย
ได้สิ เราพาไปดู
โครงงานอาชีพ ปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ เป็นโครงงานอาชีพของนักเรียน ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ในการทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ จากเศษอาหาร ใบไม้ หญ้า นอกจากใช้ภายในโรงเรียน ยังจำหน่ายเป็นรายได้เสริมให้กับนักเรียน โครงงานขยะจ๋ามหาถัง เป็นโครงงานคุณธรรมของโรงเรียน ส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เรื่องความพอเพียงและความรับผิดชอบ นักเรียนเรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะ รวมทั้งการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ เพื่อให้เกิดประโยชน์ และเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
นี่นี่ ถ้าเราแยกประเภทขยะ ขยะมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะ
ใช่ใช่นอกจากจะใช้ที่โรงเรียนแล้ว ยังสามารถกะ นำกลับไปใช้ที่บ้านได้อีกด้วยนะ ค่ะ